โรคหัวใจก็มีหลายประเภทนะครับ มีทั้งกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจผิดปกติ ลิ้นหัวใจผิดปกตินั้นความว่าโรคหัวใจเป็นคำรวมๆแค่นั้นเอง มันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เป็นโรคประเภทไหน ถ้าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ อาการก็อีกแบบหนึ่ง ลิ้นหัวใจก็อีกแบบหนึ่ง หลอดเลือดหัวใจก็อีกแบบหนึ่ง มันมีความเฉพาะเจาะจงแต่ละโรค ความหมายที่คนไทยเข้าใจหลักโรคหัวใจคือโรคของกล้ามเนื้อหัวใจหรือโรคเส้นเลือดหัวใจนะครับผู้ส่วนใหญ่ก็มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก อาจจะมีอาการร้าวขึ้นมากรามร้าวไปแขนด้านซ้ายพวกนี้เป็นการเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นโรคลิ้นหัวใจมันจะเป็นโรคเรื้อรังจะมีอาการเหนื่อยนำมาก่อน มีอาการค่อยๆหายใจผะอืดผะอมไม่ค่อยสะดวกจะว่าจะมาลดลงออกกำลังกายได้น้อยลงนี่จะเป็นอาการของโรคลิ้นหัวใจมันจะมีความแตกต่างกันพอสมควร ถ้าเป็นแต่กำเนิดเนี่ยเขาเรียกเป็นหัวใจพิการแต่กำเนิด พวกนี้ก็จะมีความผิดปกติของผนังหัวใจหรือว่าลิ้นหัวใจผิดปกติ พวกนี้มันป้องกันอะไรไม่ได้ แต่ที่เราป้องกันได้ก็คือโรคหัวใจที่เป็นตอนโต ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจ อันนี้ก็เป็นโรคของการกระทำของเราละ เป็นกรรมปัจจุบันไม่ใช่กรรมเก่า การดื่ม การทานนะการสูบบุหรี่ การใช้ชีวิตนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่โรคหัวใจก็หมายถึงโรคหัวใจตีบเนี่ยมันสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ การทานอาหารที่มีไขมันสูง ความดันโลหิตสูง เบาหวานนะครับ ส่วนน้อยที่มีปัจจัยเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้อง ซึ่งเรียกเป็นกรรมเก่านั่นเอง ไม่ใช่กรรมปัจจุบัน เบาหวาน ความดันไขมัน สูบบุหรี่ โรคอ้วนพวกนี้ เป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า heart attack มีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมา มีอาการร้าวมาที่กราม ร้าวไปแขนนะครับ เหงื่อแตก พวกนี้ถ้ามีอาการดังกล่าวต้องไปโรงพยาบาลละ นี่คืออาการของโรคหัวใจเฉียบพลันรุนแรง การสังเกตตัวเองง่ายๆนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งเรามีปัจจัยเสี่ยงก่อนหรือเปล่า ถ้าเราเป็นเบาหวานเราเป็นโรคความดันสูง มีสูบบุหรี่นี่เราอยู่ปัจจัยเสี่ยงแล้วเรามีโอกาสเกิดโรคหัวใจตลอดเวลาได้ อาการที่ชัดเจนที่เด่นๆ ก็คือมีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมา ถ้าเป็นรุนแรงมันจะเป็นกระทันหัน มีอาการแน่นเหมือนมีคนมานั่งทับหน้าอกเรามากดหน้าอกเรา มีอาการร้าวขึ้นมาที่คอนะครับบางคนมีอาการเหมือนปวดฟันได้เลย มีร้าวไปแขนร้าวไปสะบักข้างหลังได้อึดอัดหายใจไม่สะดวก บางคนบอกว่าเหมือนมีคนมานั่ง มีเด็กมาเหยียบหน้าอกเราไว้ บางคนบอกผีอำอย่างนี้มีอาการเหงื่อออกเหงื่อแตกง่าย กระสับกระส่าย นอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งนี่อาการโรคหัวใจละอันนี้ควรไปโรงพยาบาลเรียกว่าอาจมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน แต่ถ้าเป็นอาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจ หัวใจบีบตัวผิดปกติ อาการจะอีกประเภทหนึ่งละที่มีอาการเหนื่อย นอนราบไม่ค่อยได้ ต้องนอนหนุนหมอนสูงๆหลายๆใบ นอนราบขึ้นมาก็เหนื่อยขึ้นมา ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนขึ้นมานั่งกระทันหัน แต่ถ้าอาการเหนื่อยมันเป็นมากขึ้นคราวนี้จะนอนไม่ได้ละต้องนั่งอยู่บนเตียง นั่งฟุบบนเตียงนะครับ อาจจะเริ่มมีอาการขาบวม มีอาการไอ หายใจหอบ กระสับกระส่าย พวกนี้อาการของโรคหัวใจวาย หรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวผิดปกติ ภาษาชาวบ้านเรียกหัวใจวายนั่นเอง น้ำท่วมปอด คือคำที่มันใกล้เคียงกัน ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันคือคนไข้โรคหัวใจให้หมอรักษาอย่างเดียวไม่ได้ คนไข้ต้องช่วยหมอด้วย กินยาอย่างเดียวยังสูบบุหรี่อยู่ กินยาอย่างเดียวยังไม่คุมเบาหวานไม่คุมอาหาร หัวใจก็ไม่ดีขึ้นเด็ดขาดเราจะมาโทษหมอว่าหมอรักษาไม่ดีไม่ได้ อันนี้คือคนไข้มีความสำคัญ ทานยาสม่ำเสมอตามที่คุณหมอแนะนำหมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง มีการวัดความดัน วัดชีพจร ชั่งน้ำหนักตัว ออกกำลังกาย หมอขอบอกว่าเป็นคำถามที่ผมได้ยินบ่อย คนไข้ก็จะบอกว่าบายพาสเสร็จแล้วปุ๊บชีวิตใหม่แล้วนี่ฉันใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ละไปเที่ยวเหมือนเดิมสูบบุหรี่ทานอาหารเหมือนเดิมไปทานบุฟเฟ่เหมือนเดิมเต็มที่จริงๆไม่ใช่นะครับการทำบายพาสก็คือตัดถนนเส้นใหม่เข้าไป ข้างๆกันข้างหมู่บ้านใหม่ ถ้าเรายังเอารถ10 ล้อไปวิ่งเหมือนเดิมบรรทุกน้ำหนักเกินเหมือนเดิมถนนเส้นนั้นสุดท้ายก็ต้องพังก็เสื่อมในที่สุดก็เปรียบเสมือนหลอดเลือดหัวใจเราสุดท้ายแล้วก็มีการเสื่อมสภาพตามมาเพราะฉะนั้นทำบายพาสมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วเราควรดูแลถนนเส้นนั้นของเราให้ดีเปลี่ยนพฤติกรรมถือว่าคุณหมอได้ช่วยเราแล้วคนไข้ก็ต้องช่วยหมอด้วย